สวัสดีครับพี่น้อง พบกันเหมือนเช่นเคยกับผมในช่องชีวิตง่ายสไตล์ลูกทุ่งครับ ครับพี่น้องครับ วันนี้ก็พามาเลาะห้วยเลาะคลองครับผม แต่วันนี้ไม่ได้มาหาอะไรเป็นพิเศษนะครับ ไม่ได้เน้นอะไรเป็นพิเศษครับผม แต่เป็นลักษณะแบบว่ามาหาแบบเจออะไรก็เอาครับผมครับ เจอผักก็เอา เจอปลาก็หว่านครับผม แหก็เอามาครับ <laughs> จอบก็เสียมก็เอามาครับผม เจอปูก็ขุดครับ เจอผักก็เก็บครับผมครับ เจอผึ้งก็เอาครับผม เอามาพร้อมเลยวันนี้ <laughs> นะครับ ก็ติดตามรับชมครับพี่น้องว่าวันนี้จะเจออะไรบ้างครับผม ผมเองก็ไม่รู้กันว่าวันนี้จะเจออะไรจะได้อะไรครับผมครับ มาลุ้นไปด้วยกันเนาะ นี่แหละครับ มาจอดอยู่ริมห้วยครับผม แต่สิ่งแรกที่ผมเห็นเหมือนจะเป็นปลาครับ เดี๋ยวลองเอาแหหว่านดูครับพี่น้อง มันขึ้นเม็ดในห้วยนี่ครับ ไปเลยพี่น้องลุย <laughs> นี่แหละพี่น้อง วันนี้อาวุธของเราครับผมนี่จอบก็เอามาครับ <laughs> เผื่อเห็นรูปูรูอะไรครับผม นี่ครับ ในย่ามนี่ก็เป็นอุปกรณ์เอาผึ้งครับผม ถ้าเห็นรังผึ้งก็ว่าจะตีเลยครับ นี่ครับ ในตะแกรงรถนี่ก็แหครับผม เผื่อเห็นปลาครับ นู่นก็เป็นพวกถุงพวกถังที่เอาไว้ใส่ของครับผม เผื่อได้ปูก็จะได้ใส่กุถังครับ เผื่อได้ปลาก็ใส่ถุงตะเคียวนะครับผม แล้วใต้เบาะนี่ก็มีพวกถุงพลาสติกขนาดใหญ่ครับ เอาไว้เก็บผักครับผม เอาละพี่น้อง นี่ เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเห็นปลาไว้ครับ จักปลาอะไรพี่น้อง เห็นมัน นั่นน่ะ มันขึ้นเม็ดเด้อพี่น้อง ในตานี่เห็นนะครับ นั่นน่ะ อาจจะเป็นพวกไม่ปลาขาวกับปลานิลครับผม เอาละพี่น้อง ผมก็หว่านแหไม่เก่งแล้วครับ แต่จะลองดูครับผม โอ้ พี่น้องออกไปนู่นแล้วนู่น โอ้ย นี่ ปิดตีนไม่ทันครับนู่น ดูแลพี่น้องมันออกตรงนั้นไหมผมยังไม่ได้กด ตีนเหียครับมันออกไปตามริมนู่นครับ มิดพุ่งพุ่งไปเลยครับ เอาละเดี๋ยวผมตามวานกันเดี๋ยวพี่น้องจะไม่ได้ไทยดูนะครับ ถ้าได้ตัวเลยเดี๋ยวจะมาโชว์ครับผม ครับพี่น้องตามหาอยู่ผักใหญ่ๆก็ไม่เห็นครับผม ไล่วานไปทางขวานู่นจนสุดคลองเลยครับ ก็ไม่เห็นอีกเลยครับ อู้เสียดายครับน่าจะเป็นปลาช่อน ตัวงามๆขันครับ เอาไม่ได้ไม่เป็นไรพี่น้อง มาเห็นยอดขี้เหล็กครับผม ว่าจะเก็บขี้เหล็กครับวันนั้นได้กินแกงขี้เหล็กอู้อร่อยครับ ครับเดี๋ยวขอเก็บขี้เหล็กสักผักครับผม หาผักได้ครับได้ไอ้ก็เอาครับพี่น้องออกมาป่าแล้ว จะได้ประหยัดค่ากับข้าวครับผม ครับขี้เหล็กก็พอได้กินแล้วล่ะพี่น้องพอได้จะแกงอยู่ครับ ครับ ก็ต้องหนีฝนจักหน่อยแล้วครับลมฝนมาอีกเลยครับผม พอตกบ่ายมาอะไรลมฝนมาทุกทีครับ เอาละพี่น้องหนีฝนจักหน่อยกันครับผม เราค่อยหาอะไรต่อค่อยว่ากันครับ มาเห็นยอดกระทกลกงามๆก็ว่าจะเก็บจะกำก่อนนะพี่น้องนี่ นี่แหละครับบ้านผมเรียกกระทกลกครับ ครับ ภาษาทางอื่นอาจจะเรียกต่างกันนะครับ แต่บ้านผมเรียกสิ่งนี้ว่ากระทกลกครับผม ต้นที่ผึ้งชอบอยู่แล้วครับมันเป็นพุ่มถ้ามันต้นใหญ่เนี่ยมันจะเป็นพุ่มเป็น คล้ายๆเครือใหญ่ๆครับพันไปตามต้นไม้ต่างๆต้นมะขามเทศนี่ มันก็จะพันชอบพันขึ้นต้นมะขามเทศและผึ้งก็จะชอบอยู่ครับ มดจ่อยพี่น้องเดี๋ยวเดินหาเก็บริมๆนี่ สักพักครับผมนี่ครับไปจิ้มน้ำ ไปต้มจิ้มน้ำพริกครับผม มันตุ้ยเลยครับนี่ เดี๋ยวกระทกลกครับผม ขอหาเก็บสักครู่ครับ เอาละกระทกลกก็พอแล้วพี่น้อง ไม่เอาหลายแล้วครับวันนี้เพราะว่า ก็เก็บไปหลายกัน อาจจะกินไม่หมดครับผมเอาแค่พอกินครับ นี่ครับ ผักป่าครับผมปลอดสารพิษแน่นอนครับผม เอาละขี้เหล็กก็ได้แล้วพี่น้องกระทกลกก็ได้แล้ววันนี้ได้ผักสองอย่างแล้วครับผม ไปต่อครับ พี่น้องครับ ผมว่าจะกลับแล้วครับผมหนีฝนครับ ลมฝนเข้าฝนมาใหญ่เลยครับผม อันตรายครับผมครับ กลัวฟ้าครับผมครับ ก็เลยว่าจะกลับก่อนครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเดี๋ยวพรานผลจะพาออกมาหา พามาหาอยู่หากินแนวไหนก็คอยติดตามรับชมต่อไปครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ